สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์ลาวเอ่อเรื่องใหญ่เลยนะครับ คือการสิ้นสุดของระบอบกษัตริย์
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาก ๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เปลี่ยนจากราชอาณาจักรมาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ครับ ซึ่งเราก็มีข้อมูลอ้างอิงจากแหล่งที่ศึกษามานะครับทำให้เห็นภาพรวมได้น่าสนใจทีเดียว คำถามที่น่าคิดก็คือ สถาบันกษัตริย์ลาวนี่อยู่มานานมากนะครับ หลายร้อยปีทำไมถึงเอ่อถึงมาถึงจุดสิ้นสุดได้ล่ะครับ
นั่นนะสิคะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว แล้วก็เอ่อสร้างความประหลาดใจพอสมควรเลย
ประหลาดใจยังไงหรอครับ
ก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นทางฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือกลุ่มประเทศลาวเนี่ย เคยให้สัญญาณว่าจะรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้อะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้เห็นว่า เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มีปัจจัยซับซ้อนทั้งเรื่องข้างในเอง เรื่องการเมืองแล้วก็อิทธิพลจากข้างนอกด้วย
งั้นเรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น เริ่มตั้งแต่ยุคอาณานิคมเลยไหมครับ ให้ราชวงศ์หลวงพระบางเป็นกษัตริย์ พระเจ้าศรีสว่างวงศ์
ใช่ค่ะ แล้วพอช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นเข้ามา ฝรั่งเศสอ่อนแอลง ก็มีการประกาศเอกราชสั้น
แต่ฝรั่งเศสก็กลับมาอีก
ๆ พอกลับมานี่แหละค่ะ ก็เลยเกิดการต่อต้าน เกิดเป็นขบวนการลาวอิสระขึ้นมานำโดยเจ้าเพชรราช
อ๋อ กลุ่มนี้นี่เอง
ค่ะ แล้วในกลุ่มนี้ก็มีเจ้าน้องสององค์ที่สำคัญมากๆ คือเจ้าสุวรรณภูมา ซึ่งต่อมาจะอยู่ฝ่ายเป็นกลาง
ครับผม
แล้วก็เจ้าสุภานุวงศ์ที่กลายเป็นผู้นำฝ่ายซ้ายหรือขบวนการประเทศลาวที่เอิ่มได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือค่ะ
เพราะปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ลาวก็ได้เอกราชสมบูรณ์ แต่ก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้เลยนะครับ
ใช่ค่ะพอเข้าสู่สงครามเย็นพอดี
สหรัฐเข้ามาแทนฝรั่งเศส
ถูกต้องค่ะ ลาวกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ไปเลย เป็นเหมือนเอ่อกระดานหมากรุกที่มหาอำนาจใช้แข่งกัน
ตรงนี้เองสินะครับที่เรื่องมันเข้มข้นขึ้น
ชิมข้นมากค่ะ ความขัดแย้งภายในมันรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นสงครามกลางเมือง แบ่งฝ่ายชัดเลย
มีฝ่ายไหนบ้างนะครับตอนนั้น
ก็จะมีฝ่ายขวาที่อเมริกาหนุนหลัง พวกเจ้าบุญอุ้มณจำปาสัก
ครับ
ฝ่ายซ้ายก็คือประเทศลาวของเจ้าสุภานุวงศ์ที่เวียดนามเหนือช่วย
แล้วก็
แล้วก็ฝ่ายเป็นกลางของเจ้าสุวรรณภูมาที่พยายามจะประนีประนอมนะคะ
เคยได้ยินว่ามีการตั้งรัฐบาลผสมครั้งแรกด้วยปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แต่ไปไม่รอดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ล้มเหลวเร็วมากเลย หลักๆก็คือความไม่ไว้ใจกันนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเรื่องการแทรกแซงจากข้างนอกด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
สถานการณ์มันเลยเปราะบางมาก แล้วก็เกิดรัฐประหารตามมาอีก
แล้วก็กษัตริย์องค์ใหม่ พระเจ้าศรีสว่างวัฒนา ท่านขึ้นครองราชย์ช่วงนี้พอดีเลย ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า
ใช่ค่ะ ท่านขึ้นครองราชย์ท่ามกลางความขัดแย้งเลย แล้วท่านก็พยายามสนับสนุนแนวทางเป็นกลางนะคะ
จนตั้งรัฐบาลผสมสามฝ่ายได้อีกครั้งในปี หนึ่งเก้าหกสอง
ค่ะ แต่ ก็อยู่ได้ไม่นานอีกเหมือนกัน
อ้าวทำไมล่ะครับ
มันมีเหตุลอบสังหาร มีการสู้รบกันรุนแรงขึ้น อีกคราวนี้หนักเลยกลายเป็นสงครามลับ
สงครามลับ
ก็คือการที่สหรัฐทิ้งระเบิดหนักมากๆในลาวค่ะ โดยเฉพาะตามเส้นทางโฮจิมินห์เพื่อตัดกำลังเวียดนามเหนือ
โห หนักเลยนะครับ
ค่ะ ขณะเดียวกันเวียดนามเหนือก็ส่งทหารส่งอาวุธช่วยฝ่ายประเทศลาวเต็มที่เหมือนกัน
แล้วจุดเปลี่ยนมันมาตอนไหนครับ
จุดเปลี่ยนจริงๆ น่าจะเป็นข้อตกลงสันติภาพปารีสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ที่อเมริกาถอนทหารออกจากเวียดนาม
ครับ
อันนี้นำไปสู่ข้อตกลงที่เวียงจันทน์แล้วก็ตั้งรัฐบาลผสมชุดสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเออคราวนี้ฝ่ายประเทศลาวมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นเยอะเลย
แล้วยังไงต่อครับ
ทีนี้สถานการณ์มันพลิกเร็วมากเลยค่ะ พอเดือนเมษายนเจ็ดห้ารัฐบาลที่พนมเปญกับไซง่อนล่ม
ครับ ครับจำได้
ฝ่ายประเทศลาวก็เลยตัดสินใจยึดอำนาจในเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ มีการประท้วงขับไล่ผู้นำฝ่ายขวาออกนอกประเทศ กองทัพฝ่ายเวียงจันทน์นี่แทบไม่ได้ต่อต้านเลย
คืออำนาจตกไปอยู่ในมือฝ่ายประเทศลาวแบบ ค่อนข้างสมบูรณ์
ตัดทันทีนะคะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าจะเปลี่ยนเลย
ยังค่ะ เหมือนยังเอ่อยังประเมินสถานการณ์อยู่ พระเจ้าศรีสว่างวัฒนาก็ยังทรงเป็นประมุขอยู่ตามเดิม ถึงขนาดมีแผนจะจัดพิธีบรมราชาภิเษกด้วยซ้ำ
จริงเหรอครับ น่าสนใจมาก
แต่แล้วก็มีการประชุมสำคัญที่เวียงไซที่เป็นฐานที่มั่นของประเทศลาว แล้วก็มีการชุมนุมใหญ่ที่เวียงจันทน์เรียกร้องให้เปลี่ยนการปกครอง
แล้วการสละราชเกิดขึ้นยังไงครับ ใครเป็นคนไปทูล
ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ค่ะ เจ้าสุวรรณภูมากับเจ้าสุภานุวงศ์สองท่านนี้แหละค่ะที่เข้าเฝ้าที่หลวงพระบาง
ครับ
แล้วก็ทูลขอให้พระองค์สละราชสมบัติเพื่อเอ่อให้การเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปโดยสันติ
แล้วพระองค์ท่านว่ายังไงครับ
ก็มีข้อมูลบอกว่าพระองค์ทรงยอมรับสถานการณ์นะคะ แล้วก็ทรงร่างสารสละราชสมบัติด้วยพระองค์เองเลย
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็นำไปสู่การประกาศตั้งสปปลาววันที่ สอง ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
โดยอดีตกษัตริย์อ่าท่านได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสูงสุด
ใช่ค่ะ แต่ตำแหน่งนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน
ครับ
เพราะว่าอีกปีกว่าๆต่อมาประมาณมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อดีตกษัตริย์ พระราชินี แล้วก็องค์มกุฎราชกุมาร ก็ถูกควบคุมตัวค่ะ
ควบคุมตัวไปไหนครับ
ส่งไปที่เรียกว่าค่ายสัมมนานะคะ ที่แขวงหัวพันทางเหนือ เป็นพื้นที่ห่างไกล
ค่ายสัมมนา
ค่ะ แล้วก็มีรายงานต่อมาว่าทั้งสามพระองค์สิ้นพระชนม์ที่ค่ายนั้น ในสภาพที่ค่อนข้างยากลำบาก แต่รายละเอียดเรื่องวันเวลาหรือสาเหตุจริงๆเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนักค่ะ
เป็นเรื่องที่ อืม น่าเศร้าแล้วก็ซับซ้อนมากนะครับ บทสรุปของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง
ใช่ค่ะ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างมาก ทั้งเรื่องการต่อสู้เพื่อเอกราช ผลกระทบจากสงครามเย็น การปะทะกันของอุดมการณ์ที่มันเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิภาคไปเลย
ๆ ครับ แล้วถ้าให้เราลองคิดต่อจากเรื่องนี้ มันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
อืมส่วนตัวคิดว่าสิ่งที่น่าคิดมาก ๆ คือ แม้ว่าเรื่องมันจะผ่านมาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ แต่เรื่องการสิ้นสุดราชวงศ์โดยเฉพาะชะตากรรมของอดีตกษัตริย์กับราชวงศ์เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนอยู่ มีการตีความกันไปต่างๆ นานา
ครับผม
มันทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า เวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ๆ เนี่ย ประวัติศาสตร์มักจะถูกบันทึกหรือถูกเล่าผ่านมุมมองของใคร มันถูกปรับเปลี่ยนไปตามบริบทการเมืองณตอนนั้นๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับว่าเราจะเข้าใจอดีตจากเรื่องเล่าที่เราได้รับมายังไงได้บ้าง
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาแล้วก็ค้นคว้ากันต่อไปค่ะ